สวัสดีครับนะครับผมมาพบพ้อกันอีกแล้วนะครับผมกับบ่าวแต๊กนะครับเด้อนางเด้อนะครับผมมื้อนี้นะครับลูกชายนะครับชวนมาตกปลาเล่นอยู่สวนครับพี่น้องครับผมครับผมก่อนอื่นก็จอดรถก่อนพี่น้อง <laughs> อ่าครับผมครับผมแล้วก็กราบสวัสดีนะครับผมพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับนะครับผมนะครับผมอันนี้คือบรรยากาศรอบๆสวนนะครับพี่ๆนะครับผมอันนี้คือสาที่ขุดไว้อยู่สวนนะครับรอบๆสวนนะครับพู้นน่ะโอ้พามาฮอดเพิ่นก็เตรียมเบ็ดเพิ่นนะครับพี่น้องนะครับเพิ่นก็เตรียมเบ็ดเพิ่นนะครับมื้อนี้เพิ่นชวนมาใส่ไอ้ลงเบ็ดนะครับว่าอยากกินปลาซั่นว่าอยากกินปิ้งปลาซั่นว่าพาพ่อพาไปแหน่ซั่นว่าก็เลยพาลูกมานะครับผมแต่เฮียเพิ่นนะครับข้าวเหนียวนะครับเป็นเฮียเพิ่นมื้อนี้นะครับผมเอ้ยนะครับเอ้ยเพิ่นพอใจขนาดครับพี่น้องนะครับผมอ้าวเดี๋ยวรอชมเด้อพี่น้องว่าสิเพิ่นสิได้จักแต้มครับมื้อนี้เอาไม้แรกครับเพิ่นจะดึกลงไปเด้อครับบาดนี้ <laughs> เดี๋ยวติดตามรอเบิ่งผลนะครับเด้อครับผมเอิ้ดเฮียข้าวเหนียวฟับนะครับพี่น้องตามก็นั่งท่าเด้อครับพี่น้องพู้นน่ะเอ้ยเพิ่นก็นั่งเช็กนะครับปลากินไปน้อซั่นว่าเอิ้นน่ะเดี๋ยวเบิ่งกล้องพี่น้องโอ้โตโอ้โตโตโตโอ้ปลาติดเบ็ดเพิ่นแล้วครับพี่น้องครับโอ้มาแล้วครับมาแล้วนะครับโอ้ปลาหยังล่ะครับโอ้ยปลาดุกใหญ่ครับพี่น้องป๊าดครับผมเบิ่งดูเบิ่งดูป๊าดพุ่นนะครับอื้อครับปลาดุกนะครับเป็นปลาดุกรัสเซียใหญ่นะครับผมพู้นน่ะป๊าดครับผมพู้นน่ะอื้อนะครับเหลืองอุ่ยๆพี่น้องเอ้ยปลาดุกนะครับเอ้ยสมใจอยากเพิ่นล่ะครับพี่น้องเพิ่นน่าจะกินปิ้งปลาดุกนะครับพู้นนะครับตัวนี้ผมสั่งเกือบโลนะครับพี่น้องครับตัวนี้นะครับผมเอาตัวที่สองบัดนี้เอาลองอีกนะครับบัดนี้ฮะฮะแม่นไปแม่นไปโอ้มาอีหลีครับพี่น้องโอ้ยครับรอบนี้เป็นปลานิลครับพู้นน่ะโอ้ยครับผมปลานิลนะครับแม่งามๆนะครับผมแม่งามๆครับปลานิลนะครับอ๋อตกน้ำจ้อยพี่น้องโอ้ยหนัวเอาตามมื้อหนึ่งโอ้ยบ่ได้ซ้ำตัวนี้พี่น้องเอาครับมาอีกครับอ้าวอันนี้เป็นปลาสิเป็นปลาในนะครับผมมันเป็นตัวสีดำๆนะครับอันนี้เป็นปลาในนะครับมีตัวสีส้มกับตัวสีดำออกดำๆนะครับพู้นปลาซุมนี้ปล่อยครับผมรอมันใหญ่จั่งมาตกเล่นครับพี่น้องอันนี้บ่บ่เอานะครับผมจุดประสงค์นี่คือเอาปลาดุกกับปลานิลนะครับผมส่วนมากอยากได้เอาปลาดุกออกนะครับเพราะว่าย้านมันกินลูกปลานะครับนี่มาอีกแล้วครับอันนี้ปลาหยังนี่อานิลครับพี่น้องเอาแล้วครับบาดนี้หลังจากที่ตัวนั้นพลาดไปนะครับตัวนี้บ่มีพลาดครับผมนี่นะผมตัวงามๆนะครับผมพอกี้กินแซ่บๆนะครับพี่น้องเอ้ยนะครับผมนี่ครับจะประมาณนี้นะครับนะครับ นะครับมีอีกบ่เนาะครับผม โยนเบ็ดลงไปเลยเอามาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วโอ้ เรามีเป็นปลาตะเพียนนะครับผมนะครับปลาตะเพียนนะครับแม่งามๆนะครับผม เอาครับผม พ่อพ่อกีพ่อกินนั่นแหละพี่น้องครับมาตกเดี๋ยวพ่อกินเท่านั้นนะครับบ่ได้เอาไปหลายดอกครับพี่น้องครับ จักเพิ่นก็มาลอยกินแหน่กินแหน่ครับปานนั้นล่ะปานนั้นล่ะครับอยู่นาอยู่สวนเนาะครับเนาะมาเฮ็ดนำเพิ่นนะครับผม